กราบสวัสดีค่ะ ช่องสวนมนต์ชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้น้องมนต์ก็จะพา เอฟ ซี ชมบรรยากาศในการเก็บผักริมรั้วนะคะ
อันนี้มีไหม
มีแต่มันยังไม่โต
เด็ดเอาเลยไปเลย
ไม่เอา
ทางโน้น มานี่
ดอกมันเพียบเลยนะคะดอกมันดกมากเลย
มีแต่แบบยังไม่โตเต็มที่แบบเนี้ย
นี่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 เนี่ยมองเห็นอยู่เนี่ย ถอยมานั่นน่ะเออ
นี่อ๋อ
ก็เจ็บถั่วนะคะเอาไปตำทำตำถั่ว
ไปผัดถั่วก็ได้ เนาะไม่ได้กินนาน เอ้ยเอาไปกินไอ้นั่นดีกว่า
ข้างล่างไหม อ๋อยังไม่โต
ข้างล่างจนแก่แล้วเนี่ย
ฮะ ไหน โอ้ไม่แก่กำลังหวานหวานกรอบๆเนี่ยก็พอดีตำเนี่ยเนี่ย
เหรอ เนี่ยนะ
เออ
ขนาดนี้พอดีกินเนี่ยอร่อย
ไม่เอามันมันไม่หวาน
นี่มันแห้งแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหม
<laughs>
ถั่วแคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันไง หมดหรือยัง
สิ้นเดือนก็มาใส่ปุ๋ยอีกใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง
ใช่
ถั่วธรรมชาติแตงก็พอกินแล้วนี่ถ้าเอาไว้มันจะแก่เนี่ย
โอ้มันไม่ในลำแก่แล้วนะนะ
นั่นแหละเอาไว้มันจะแก่ต้องเด็ดไป
เดี๋ยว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 
โอ้ยน้ำ <laughs> น้ำมันปักมือ
แก่แล้ว
อืม
นี่มีไหมเนี่ย นี่ไง
อืม ถ้าเราไม่เก็บมันก็แก่ต้องเก็บไป
แค่ถั่ว
ลูกสองลูกก็กินอิ่มนะคะ สองลูกนี้ตำได้จานใหญ่มากเลยแล้วก็กินไม่หมดด้วยแค่สองลูกเนี่ยเนี่ยอีกลูกนึงพอดีกินเนี่ยเนี่ยพอดีคำเนี่ย ไม่ต้องให้มันโตมาก เนี่ยพอดีคำ
อืมร้านนี้พอดีเนี่ยกินอร่อย
อ่า นู่นอีกลูกนึงอะจะ
ไหน
นู่นนะ นั่นนะ
โอ้ กระจาย
อืม เราต้องไอ เอฟ ซี บอกว่าให้เอากรรไกร ตัดใบจะได้มองเห็นลูกมัน
ตัด อ๋อ
ลูกมันจะได้กินแสงแดดมันจะได้โต ดกๆต้องเอา
ยุดเนาะ
ต้องเอากรรไกรมาตัดใบมันออก เนี่ยต้องเอากรรไกรมาตัดใบมันออก
มันกำลังแตกดอกอยู่ กำลังแตกดอก
จับแรงแรงดอกมันก็ร่วง
เอ้า
คือเป็นแนวนี้
มันไม่ได้นี่ไง
<laughs> ลมพัดบ่
อืม
ไม่ไม่ได้มัด มันต้องมัด
อืม ขัดไว้ไงขัดไว้กับเหล็กไง ถ้าดึงได้มันแข็งแค่นั้น
ต้นนี้ไม่ได้กินปุ๋ยเนี่ยต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ถ้าได้กินปุ๋ยใบมันจะงาม ถั่วพุ่มกำลังงามเดี๋ยวถั่วพุ่มก็กินไม่ไหวแล้ว กำลังโต นี่ลูกเล็กๆเพียบเลยเนี่ย นี่มีแต่มีแต่ลูกเล็กๆนี่
ลูกเล็กนี่ไง ก็เลาะเดียวนึง
เออ เนี่ยต้องมาตัดเอากรรไกรมาตัดใบมันออกเนี่ยมันมองไม่เห็น
อืม
เนี่ยว่างๆเดี๋ยวว่างๆมาไหนมา ทำเอากรรไกรเล็มใบมันออกให้หมด เนี่ยมีลูกเล็กๆมันเต็มเลยอ่ะ กิน ก็คือปลูกต้นเดียวนี่กินได้ตั้งหลายเดือนหมดไม่เป็นนะคะ เนี่ยมันขึ้นมาใหม่เรื่อยเลยเนี่ยเนี่ยนะคะ เอฟ ซี ปลูกครั้งเดียวนี่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยเลยเรากินยังไงก็ไม่หมดนะคะออกมาเยอะมากเลยเห็นไหมคะ
อืม
ดกมากๆเลยอ่ะ เนี่ยออกมาเต็มเลยปลูกครั้งเดียวกินได้ นานมากๆเลย มันไม่ใช่ว่ามันจะ
อันนี้แคะแล้ววะ
วายง่ายๆนะคะ
วิ่ง
มันอายุมันก็ยืนอยู่เหมือนกัน อยู่ได้นานมันให้ให้เราได้กินนานอยู่เหมือนกัน
มันไม่มีปุ๋ย
อืม แล้วทำไมไม่เอาลูกนี้เอาไปเลยมันแก่แล้ว
อันนี้ก็มีสองลูกมันแก่แก่เนี่ย
เออมันแก่แล้วเนี่ยไม่เอาไปเลยเนี่ยเป็นเลขศูนย์ด้วยเนี่ย <laughs> เนี่ยนะคะ เอฟ ซี
มันไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยไม่ได้กิน
มันมีแต่หัวคลอคลอ นี่นะคะเอาไว้นี่เอาเอาไว้ให้มัน เป็นพันธุ์ต่อนะคะให้มันเกิดขึ้นใหม่ โอ้ยต้นนี้นะคะ ต้นแค่นี้ก็โอ้โหยังอยากจะมีลูกกับเขาดูสิ เออไม่
รถตกแล้วนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูสิ นี่นะคะ ต้นแค่นี้นะคะอยากจะมีลูกกับเขาแล้วแล้วออกลูกมาแล้วมันลูกมันจะขนาดไหนเนี่ยดูดิ <laughs> ต้นแค่นี้เองเล็กๆนะคะมันก็ยังอยากจะมีลูกนะคะ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ให้นะจะได้โตๆ เนี่ยลูกนึงเนี่ยมันแก่แล้วแต่มันไอ้นั่นเฉยๆเอาไป
ไหน
เนี่ย อืม ตะไคร้อะเอาถอนตะไคร้ไปหน่อยสักหัวสองหัว ตะไคร้งามมากๆเลยเนาะ
อืม
ไม่คิดว่าตะไคร้จะงามขนาดนี้ดูสิ
อุ้ย
อุ้ยตะไคร้นี่สุดยอดเลยออนซอนหลาย
อุ้ยหลุดเป็นยวง
ฮะ
ดึงที่หลุดเป็นพวง
ไหนเป็นไงดุดยังไง
ดึงแล้วมันดึกขึ้นมาหมดเลย เขาต้องเอามีดมาตัดเอาดิเขาจะใช้มีดแทง
เขาบอกให้ถอนเอา
บ่
เออ เออถอนยังสั้นละ นั่นน่ะ เออสักหัวสองหัวก็พอแล้ว ถ้าเราไม่ถอนมันจะไม่แตกกอเราต้องถอนมันถึงจะแตกกอ
อืม
แต่มันก็งามจริงๆอ่ะ กินยังไงก็ไม่หมดตะไคร้เนี่ยกินทั้งชาติเนี่ย มันมีแต่จะแก่ทิ้งอีกหน่อยถ้ามันขึ้นโคนนะมันแก่แล้วมันจะตายนะ ถ้าเราไม่ถอนมัน
เนี่ยนะเห็นบ่ขึ้นเป็นยวงเลย
เออ
ให้ขึ้นเป็นยวงไม่ได้
อืม
มันต้องขึ้นเฉพาะต้นเดียว เนี่ยมันดินมันไม่แอนเนี่ย ดินมันไม่แน่น
อืมเย็นไม่แน่น
ใช่มันเลยนั่นได้
อืม
พอเราดึงมันจะขึ้นมาหมด
อืม
ต้องหาตัวที่มันกอใหญ่ๆแบบนี้นะ
นี่มันเป็นรั้วได้อย่างดีเลยเนาะ
อืม
เวลามันสูงขึ้นมามันจะเป็นรั้วได้อย่างดีเลยตะไคร้อะค่ะ เป็นรั้วได้อย่างงามเลยกัน
โอ้
หมา
แตกไม่ได้
กันหมา เข้าในสวนได้เลยเนี่ยตะไคร้ปลูกทีๆนะคะปลูกทีๆปลูกทีๆแล้วก็มันจะเป็น แนวรั้วกั้นให้เราเป็นอย่างดีเลย ใบมันก็คมด้วยนะคะ กันสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษ
หมดยัง
โอ้ยถั่วนี่
มาน่าจะหมดแล้วนะ
ดกมากๆค่ะ เอฟ ซี อะไรจะดกขนาดนี้นะคะเนี่ย พอเราเก็บไปกินแล้วมันก็ออกมาใหม่เรื่อยๆอะค่ะนี่มันออกมาใหม่เรื่อยๆเลยเนี่ย กินหมดไม่เป็นนะคะเนี่ย ปลูกครั้งเดียวในกินไม่รู้กี่เดือนเนี่ยกินหมดไม่เป็นเลยเพียบเลยนะคะ ไม่มีคำว่าอดอยากนะคะ ถ้าเราปลูกกินเป็นนะคะไม่มีคำว่าอดอยาก เนี่ยนะคะ ดกมากๆเลย นะคะชื่นใจนะคะในผลงานที่เราได้ลงมือทำเองนะคะ เราลงมือทำเองปลูกเองกินเองนะคะ รู้สึก มีความสุขทางใจมากๆกินก็อร่อยด้วยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ด้วยนะคะปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ อีกหน่อยถ้าลูกไหนมันแก่มันร่วงมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะคะอุ้ย พืชพวกนี้นะคะมันปลูกกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ มันจะเลี้ยงเรา แรกๆเราจะเลี้ยงมันก่อน ต่อมามันก็จะเลี้ยงเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่าน และก็ เป็นกำลังใจให้น้องแป้งร่ำน้องถุงทองออมเงินด้วยนะคะ สนับสนุนด้วยการชมคลิปไม่ข้ามด่านขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะกับสวัสดีค่ะ น้ำเต็มคลองอีกแล้วนะคะ